ฟาร์มผาเติบ
ไปอีกไกลไหมครับ
ประมาณ
ผสมพันธุ์วัวจำหน่ายวัวพันธุ์งาม
5-6 โลค่ะ
ใครอาสาพระผู้ไทยคอยรับใช้คำชาว ใครจะช่วยนำวิญญาณใครอยู่ฝ่ายพระเจ้า ใครยอมทิ้งสิ่งโลกีใครไม่หนีศัตรู ใครสามารถอยู่ฝ่ายพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ ทรงเรียกเราด้วยเมตตาโดยความการุณา เราสมัครฝ่ายพระองค์ยอมรับใช้พระเจ้า
โอ้ย อะไรเนี่ย ไหนบอกว่ามีรถไง ไม่เห็นมีสักคันเลย โอ้พระเจ้า กระเป๋าตังค์ผมก็หาย โอ้ย พง เล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย ผมต้องแบกกางเขนตามพระองค์ไปใช่ไหม พระองค์ ได้ โอ้ย ศาลาอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเก่าอย่างนี้วะ โอ้ เฮ้ย เจ้า คุณพระองค์ พี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ยพระเจ้า โอ้ยพระองค์ พระองค์ไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ ผมมารับใช้พระองค์นะ ผมไม่ได้มาเที่ยวนะพระองค์ พระองค์ไปไหนเนี่ย เจ้า อภัยให้ผมด้วย พระองค์ ช่วยผมด้วยนะ ผม พระเจ้า ผมรักพระองค์ ช่วยผมด้วยนะ
พี่เคยดูโดเรมอนไหมครับ
โดเรมอนอ๋อโดเรมอนที่เป็นหมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแมวเป็นแมวครับ
เออเฮ้ยแล้วบ้านพี่หลงไปทางไหนเนี่ย
ทางนู้นครับ
อ๋อ งั้นพี่ก็ต้องลงเนี่ยสิ เออ อ่ะ มาเดี๋ยว ขอบใจมากอ้าวจับรถดี เออเอ้ยจำได้หรือเปล่า พระเยซูเป็นใคร
พระเจ้า
เออจำไว้นะ ไปละ ขับรถดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทางนู้นนะ
ครับ เรื่องรถกลับครับ เรื่องรถกลับ
อ้าว
เรื่องรถกลับ
กรุงศรีวิไลโอ้ยขอได้เซ็นหน่อยครับ
พี่ เอ้ย นี่ พี่รู้จักบ้านหลงหรือเปล่า
บ้านหลง ฉันมอง
รู้จักไหมพี่
อ๋อฉันหลงอ่ะ
ไม่ใช่
บุตรเลย นะไอ้หลงเหรอรู้จัก ทางโน้นไหม ทางนี้ ล้อเล่นแต่ทางนี้แหละ ฟันธงฟันธงทางนี้ ทางนี้ฟันธงฟันธง
ทางไหนแน่พี่
ทางนี้ฟันธง ฟันจตุรงค์ด้วย ทางนี้
เฮ้ยผมไปทางนู้นดีกว่า
ทางนี้ทางนี้
ชัวร์นะพี่
ชัวร์ไม่มัวเนี่ย
พี่งั้นพี่กลับไป นอนแล้วกัน
ตั้งเถิดคนงาม ขอปล่อยตามตามวาสนา
เดินดีนะพี่ โอ้ยพระเจ้า ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย